สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 24 เดือน 6 กันนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ครับ ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศครับผม ช่วงแรกจะเป็นหิมะตกเล็กน้อยช่วง 11:03 ถึง 13:03 ช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักครับ ช่วง 15:41 ถึง 17:41 เข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูในเขตจับระดับต่ำนะครับผม ก็ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ ลงมาต่อกันที่สภาพอากาศหิมะตกหนักครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับ ลงมาสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ มาต่อกันเลยกับสภาพอากาศหิมะตกหนักครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย